โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ค่ะ
ฮะ
จิ้มจิ้มมาเลยพี่คนหนึ่ง
ใครชนะคะ พี่อันนี้แก๊งอะไรกับแก๊งอะไรอ่ะ
ดูทีมพี่ชีดิ
เออแก๊งกูดกับเอออะไรไม่รู้อ่ะซอยได้แต่รักด้วย
ไม่เขาก็ยืนกันเป็นกลุ่มหมดเลยเกณฑ์
เลย
แต่เราเนี่ย
เดี๋ยวพอเราแข่งเราก็กระจายตัวไปยืนตามกลุ่มคนอื่นไง
จริง
มีดเราต้องเล่นยาศอกนะ
นอกจากมิเกลเก่งอยู่แล้วเชอรี่เดี๋ยวกูไปแทงหน้าหลัง
ซอย ได้ซอยด้วยนี่คือเขาอยู่อะไรอ่ะ
ได้
ซอยด้วยซอยได้เขาอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
เอ๊ะฮะไม่รู้เลยซอยด้วยซอยได้อ่ะ พี่ก็ซอยได้นะ
ใช่เหรอคะขอซอยหน่อย
อะไรอ่ะมิเดลพี่เขินนะ
หนูก็ไม่รู้อ่ะ
เขาไม่ค่อยเอามีดมายัดไม้เลยเนาะมีดฟรีตอนแรกอะ
อุ้ย
โทรศัพท์บักทำไงอ่ะ
ยังไงพี่
เอาได้นะ
มีดมันแรงไหมอ่ะ
damage สามสี่
แล้วปกติมันเท่าไหร่
ยี่ห้า อะมีดหรือปากหลามนะ
ปากหลามปากหลาม
แล้วปากปากหลามเท่าไหร่ที่ที่
ปากหลามมาสามสิบแต่ว่ามีดอ่ะ มีดเท่าไหร่
มีไม่รู้แต่เขาบอกว่าปากหลามของเขาสามสิบ
สามสิบ
ไม่วงไม่
มันก็ไม่เยอะไม่น้อยกลางๆอ่ะ
ออกแล้วเหรอ จบแล้วเหรอวะ
ฮัลโหลไปออกมุมนู้นครับไปออก
ครับมุมนู้นนะครับ
มุมนู้นครับคืนของเลยครับมุมนู้นครับมุมนู้นครับ
คืออะไรอ่ะ
แปลว่าเล่นสองในสามป้าใครเล่นสองก่อนก็นั่น
ก็แทงสี่ทีตายอ่ะก็เหมือนปากหลามทั่วไปปะ
ดีดีแล้วให้ ลุมลุมยัดอย่างเดียวพอเนาะหน้าหลังพอ
มันอยู่ในสติกเกอร์มันน่าจะออกไม่ได้นะ
พี่บีสามเซตฟังพี่ พี่มีเรื่องที่จะสำคัญให้ทำในระหว่างที่แก๊งใดแก๊งหนึ่งของเราแข่งอยู่อ่ะ อีก
เชิญฮะปนใจไม่เก่งแต่ซ่าอยู่ไหนเชิญฮะ
อีกสองทีมที่เหลือกระจายฟัง
ปนใจไม่เก่งแต่ซ่า
สองทีมที่เหลือกระจายฟังด้วยนะว่าใครพูดอะไรเมาถึงเราทำหน้าที่
เขาไปเคลียร์ของให้ปนใจกับไม่เก่งแต่ซ่าหน่อย
ต่อแถวเลยต่อแถวเลยไปไหนมานี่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 ต่อแถวต่อแถว
ต่อแถวเลยครับต่อแถวเลย
หน้านี้เหรอ
เจอกับ
มานี่มานี่มานี่เอ้ยดื้อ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  ไอ้ดื้อ
เออเดี๋ยวถามอย่างนี้ก่อนใครเล่นไม้ครับสองคน เดี๋ยวแยกออกมาหน่อย แยกออกมาหน่อย อันนี้เรามีไม้อ่าไม้ธรรมดาไหม
มีปากหลามไหมอ่ะ
มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
มีส่วนตัวแล้วเดี๋ยวควักอาวุธให้ผมหน่อยครับ
ไม่เอา
โอเค
มีแต่ new player
โอเค ห้ามใส่ skin นะครับ
ปากหลาม
โอเคงั้นเรา
ยืมพี่ไปเอามาคืนด้วย
ไม่คืนนะแม่คะ
หนูหนูมีปากหลามค่ะหนูมี
ไม่สิ ปากหลามเขียว
ไม่ปากหลาม
สองอันได้ได้ครบแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อุ้มให้นะ
ไม่มีโอเค
เข้าไปข้างในทุกคนดึงเพื่อนด้วยได้ไหม
ต่อ skin ด้วยนะ
นี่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 เลยอุ้มเลยอุ้มเลย
มันมี skin ด้วยเหรอคะ
ไม่เผื่อเราใส่ skin ไง นี่เราเรามีใช่ไหมครับเล่นอะไร
เดี๋ยวเราควักให้สภาดูเลย เดี๋ยวเราเดี๋ยว
ปากหลามใช่ไหม
ด้วยนะ
ถอด skin ด้วยนะ
เอา skin ออกด้วยนะ
skin หน่อยครับ
พี่ถอด skin หน่อยเกล
ให้เพื่อนอุ้มได้ไหม
ตัวไอเกลตัวไอ
อุ้มอุ้มหน่อยเพื่อน
ไอครับไอไอไอถอด skin
แล้วพร้อมแล้วเข้ามุมครับได้เลยครับ
ครับ
ใส่ก่อได้ใช่ไหม
กดไอแล้วควักใหม่ที
ปึ้ง
ก็ได้ครับ
อย่าเพิ่งใส่ต้องตายก่อน
เอ้าชิบหาย
เอาหนูไม่ทะลุไปอีกฝั่ง
พี่เชิญเลือกมุมเลยพี่เอามุมไหน
ชิบหายแล้วพี่ไม่เลือกไม่รู้
ได้ไหม
แค่ไหนมุม
ให้เพื่อนอุ้มได้ไหม
ร้อย พี่ดูให้เช็คให้หน่อยเอาบูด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 อันไหนที่ร้อย
เอามาอุ้มยาเข้าไปหน่อยมียาติด
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มามาอุ้มมาอุ้มเพื่อนหน่อยครับมาอุ้มเพื่อนหน่อย
ขวา มุมร้อย
ฝั่งไหนอะเลือกให้หน่อยดิ
ครับ
มุมร้อยเนี่ยหันหน้าไปทางเนี้ยมุมร้อย
โอเค
ฝั่งนี้หันหน้าไปทางนู้น อันนี้ทับได้เหรอ ยาฮูสู้สู้โอ้ยตื่นเต้นเหรอคนดู อย่าล่าเดียวแล้วกันถ้าเล่นขากอะแค่นั้นพอ ชุบไม่ได้ด้วย
เราชุบขึ้นมาเราปัดก่อนแล้วก็เล่นเริ่มเล่นได้เลยนะครับ
มามาเพื่อนเบบี้บีสู้ให้
ถอดก่อนถอด
เราเล่นกันสนุกสนุก
สู้สู้
มาแล้วได้เต็มที่
ไม่เครียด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 อย่ากดดันตัวเองอย่ากดดันตัวเอง
มือซ้ายพี่ลอย
ใส่เลย ใส่เลยไหม
ชิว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 พี่เชอเปิดให้หน่อย
ตะโกนได้วงตะโกนได้นะ
วงตะโกนนะเพื่อน
คนเดียวคน
ขอโทษ
สวยเกล
โดน
ป้นใจค่ะ
พ้นใจชนะนะพี่
น้องชื่อทีมอะไรวะ
ใจป้นใจ
ขับไป
เอาไหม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 
ต้องตายอีกไหมเนี่ย
เขาแทรกเป็นนะเขาแทรกเป็นนะ
ต้องทับได้อีกรอบปะ
ไม่น่าจะต้องแล้ว
ได้รอเลยครับได้รอเลย
อ้าวใส่เกราะไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปทับพี่เดียวพี่
อ้าวเออใส่เกราะไปแล้วด้วย โอ้เปลืองเกราะกู อันนี้มันต้องกี่กี่วินอะกี่วินอะกี่วิน
เดี๋ยวผมชุบขึ้นมาแล้วก็เตรียมเล่นเลยนะครับ
อีกวินหนึ่ง
ปัดเกาะปัดเกาะ
โอเค
มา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 
อยู่หัวป้นใจใช่ปะ
ใส่เกาะใส่เกาะได้ใส่เกาะได้สู้
ขอบูทเข้าหน่อย ตรงนี้หน่อยคน
ๆพี่
โทษโทษ
พี่เดียว
เดี๋ยวบูทพี่
พี่อยากแทงหนู
ไหวปะ
เอาตัวหาย
สวยเก่งมากเพื่อน
ตัวว้ามากเลยอ่ะ
เรากลับไปที่สภาเลยครับ
โอเคค่ะ
จุดสีเหลือง
ขอโทษเลยจ้า
ไม่เป็นไร
ไปหาสภา
ห้าร้อยตัวหนึ่งพันห้าร้อยตัว
ทำไมทำไมเก่งมากเพื่อนเก่งมาก
อาวุธมาจากใครไปเอาคืน
เอามาจากผมพี่ผู้หญิงผมสั้นครับ
นะ
เคลียร์ของหน่อยครับสภา
นี่ค่ะ เอาคืนไปเลย
อันนี้คือไล่
เราชื่อทีมอะไรนะ
ก็ให้คืนนะคะ
ปล้นใจค่ะ
มันมี
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับรอตรงนี้นะ
ปากฉลามคุ้มมากเลยค่ะ
รอได้
มียืมของสภาไหมครับ
ขอบคุณครับ
ไปเหล่ามา
อืม
เอาพวกพี่ไม่
เพื่อนตรงที่อยู่
ขอโทษค่ะ
ทิศร้อยนะ
จับคู่พี่พวกพี่ไม่รู้นะ
โคลิง
เขาบอกให้ยืนตรงนี้เหรอ หรืออะไรไปไหน
ถ้าเกิด เพื่อนเพื่อนได้อ่ะ เพื่อนเล่นตรงที่เราเล่น
ไม่มีค่ะไม่มี
ทิศร้อย
ไม่ตั้งใจประชุมผู้ปกครอง
หันหน้ามาทางผู้ชมอ่ะ ได้ทิศลอยนะ โอเคไหมเพื่อนหันหน้ามาทางคนดูอะ
ได้ครับ แต่ไปด้านข้างเลยครับ
วิปเปอร์คุยกันนะ whisper คุยกันนะ whisper คุยวอกัน
เอาใหม่เธอตั้งแต่ต่อไปเขาปั๊มยาจะได้ไหมถีบจะรออีโมง
ได้